I can help you with the letter. ที่เราบอกว่าเราช่วยได้ ก็คือช่วยให้คำปรึกษา ท่านพร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษาจากเราหรือเปล่าล่ะ
Love has made you very blind, David. There will be no matchmaker in this story, especially a matchmaker with the name of Princess Yongtama. Go to <laughs>
ยองตยา ลูกเป็นอะไรทำไมทำท่าทางกระสับกระส่ายอย่างนั้น
ลูก ฝันร้ายเพคะเสด็จแม่
ลูกฝันร้ายเหรอ ลูกฝันว่าอะไร
ยองตะมาน
ลูก ไม่เป็นไรนะลูกยองตยา อย่ากังวลไปเลยฝันร้ายจะต้องกลายเป็นดีคนที่จะต้องถูกสำเร็จโทษคือนางมินพยูต่างหากละลูกต้องไม่ใช่เราสิ เพราะตอนนี้เจ้าจ่าสั่งประหารนางมินพยูแล้ว จริงหรือเพคะ
เจ้าแสนดา สวรรคตแล้วหรือเพคะ
ยัง แต่หมอหลวงตรวจพบสมุนไพรพิษ ในลุนตยาที่นางมินพยูมันทำถวายนางแสนดา นั่นก็เป็นหลักฐานที่เพียงพอที่จะทำให้นางมินพยูมันถูกสำเร็จโทษ มีเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนี้ปล่อยให้ข้าตามหาแทบตาย
ทูลกระหม่อมมีเรื่องอะไร
แผนการแรกของเราไม่สำเร็จ นางแสนดามันไว้ใจนางมินพยูจนไม่มีการสำเร็จโทษใดๆทั้งนั้น ดังนั้น ท่านจะต้องเร่งให้ผู้พันเดวิด ดำเนินการตามแผนของเราโดยเร็วที่สุด ข้ากับยองตยาจะคอยดูต้นทางที่ตำหนักของนางมินพยูให้เอง
เพราะฉะนั้นทูลกระหม่อมรีบกลับไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เราจะดำเนินตามแผนของเราคืนนี้
แผนการของเรา ต้องสำเร็จด้วยนะท่านทูต ไม่อย่างนั้น เราเองนี่แหละที่จะต้องเดือดร้อน เพราะตอนนี้ นางแสนดา มันกำลังสงสัยเรา
ไม่ต้องห่วงทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมรีบกลับไปจัดการเรื่องจดหมายให้เร็วที่สุด ส่วนข้าจะโน้มน้าวให้เดวิดพาเจ้าหญิงมีนพยูหนีไปจากที่นี่
ข้าจะให้ยองตยารีบจัดการเรื่องจดหมายรอ ข้าไปก่อนนะ
Thank you for warning me, Ambassador. But I have made my mind. No matter what happens to the princess, I will take her out of here.
I understand your heart's desire, David. All I can do is wish you safe passage. Godspeed.
ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี